ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซด
พชร์มูนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ 22 23 24 25ก็
วันที่22 เตรียม
Jingle Bell Jingle เลว Jingle
Jingle Bell
เขาไม่ให้ร้องตรงไงเดี๋ยวเขาคิดเก็บค่าลิขสิทธิ์
ไม่มีเพลงนี้ไม่มีเก็บลิขสิทธิ์
Jingle เลว Jingle ลาละเลว
จริง ทำนองได้
วันนี้ เทศกาลปีใหม่เทศกาลคริสต์มาสกำลังก้าวเข้ามาเราขับรถเข้ามาในช่อง9ปุ๊บโอ้ยามใส่หมวกคริส
เราว่าคริสต์มาส
ซันตาคลอสกันทุกคนเลย
บางคนใส่เป็นกวางเรนเดียร์
รปภ.ใส่หมวกคริสต์มาสน่ารัก
น่ารักเชียร์บางคนเป็นกวางเรนเดียร์บางคนเป็นซานต้าอย่างเงี้ย
นะครับก็ วันอาทิตย์และวันอาทิตย์
พี่พศไปกิน
วันเสาร์
เสาร์เหรอ
เขาเริ่มฉลองกันใน24ไง
พี่พศน่ะเข้าโบสถ์ไหม
ไม่ได้เข้าโบสถ์ไม่ได้เรานับถือพุทธแล้วก็ไม่ได้เข้าโบสถ์
ไปกินไก่งวงไก่งวงกินไหมไก่งวง
ไก่งวงหาทานยากก็ต้องเป็นไก่วิเชียรบุรีแหละง่ายๆ
ไก่ย่างพีรพันธ์ก็อร่อยนะพีรพันธ์ไก่ย่างอ่ะ
เหรอ อ่ะก็ อะไรดีอ่ะ
ก็มีความสุขเนาะ มาเทศกาลนี้ก็ทุกคนก็มีความสุขนะคะเห็นต้นคริสต์มาสของเราไหมคะก็มีต้นคริสต์มาสอยู่ทั่วๆไปเลยอย่างเงี้ยเห็นไหม
เอ๊ะทำไมเขาไม่ถ่ายเราเต็มตัวเหมือนเราเหมือนคนขาขาดไหม
สวยมากเลย นี่ไงยกขาขึ้นมาสิคะจะเห็นขาเรา เต็มตัวเต็มตัวเนี่ยอย่างนี้ก็นั่งอย่างนี้เต็มตัวอย่างนี้เต็มตัวอย่างนี้
อ่ะวันนี้เรามีข่าวอะไรเกี่ยวกับวงการบันเทิงมาเมาส์กันให้ฟังนะพี่ก้อง
นี่เลยค่ะวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับน้องแพทริเซียกู๊ดกับน้องโน้ตวิเศษนะคะเขาจัดงานฉลองสมรสกันเรียบร้อยแล้วค่ะคือวันที่ 20 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะที่ 20 เนี่ยก็เป็นพิธีมั่น
อ่า
ยกน้ำชานะคะแล้วก็เคาะเตียง นะคะจัดกันวันที่ 20 ที่ผ่านมาบรรยากาศก็บอกเป็นการอบอุ่นกันเองมากจัดกันการภายในเฉพาะแขกแล้วก็ญาติที่สนิทกันคนสนิทกัน
พี่ก้องรู้จักครอบครัวนี้ไหม
รู้จักค่ะรู้จักคุณแม่กับน้อง
แล้วเขาเชิญไหม
เขาไม่ได้เชิญ
อ๋อเขาจัดเฉพาะภายในของเธอภายนอก
ไม่ใช่แต่ <laughs> เพื่ออะไรเนี่ย
พูดไปให้รู้ว่าเธอไม่ได้ไปงานเขา
อย่างแต่วันนี้แพทริเซียเนี่ยเขาเชิญวันนี้ก็เชิญคนเยอะขึ้นวันนี้เป็นงานใหญ่ขึ้น
ทำทุกอย่างตามฤกษ์ทั้งหมด
นะคะ ใช่วันนี้เขาบอกว่าสินสอดเนี่ยนะคะพี่พศรู้ไหมว่าสินสอดแพทริเซียเนี่ยคุณแม่บอกว่าไง
ไม่เรียกร้อง
เพราะอะไร
สัญญาเพราะว่าพี่โน้ตเนี่ยสัญญาว่าจะดูแลลูกสาวเขาเต็มที่พร้อมและคือจะดูแลเป็นอย่างดีคุณแม่ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงคุณแม่เลยบอกไม่เอาไม่เรียกร้องสินสอดแล้วเขาอยากจะมีลูกเลยไหม
ใช่ แล้ว แพทริเซียเขาบอกพร้อมที่จะมีลูก
คือแต่งปุ๊บก็เตรียมจะท้องปั๊บเลย
พร้อมจะมีทายาททันทีนะครับ
นี่เป็นภาพจากอินสตาแกรมของเพื่อนๆเขานะของแฟนคลับเขานะคะเนี่ย
นะ
น่ารักมากเลยไหมคะจัดออกมาสวยงามมากๆเลยดูสิคะโอ๊ยตายแล้วน้องแพทริเซียสวยมากวันนี้กับคุณโน้ตวิเศษ
น่ารัก ใช่ วันนี้ก็เป็นการฉลองสมรสแต่ส่วนของเพื่อนๆแล้วก็คนรู้จักเขาเชิญพี่ก้องไหม
ไม่ได้เชิญ
เชิญ อ่ะ
ติดรายการนี่ไง
ใช่
ใช่ไหม
แล้วก็ต่างคนต่างให้คำมั่นสัญญาที่ให้กันก็พี่โน้ตก็บอกว่า
พูดแบบผู้ชายด้วยพูดสิ
ต้องขอขอบคุณน้องที่เข้ามาในชีวิต ผมมีความสุขมากและผมตั้งใจจะทำให้เขามีความสุขตลอดไป ให้เขามีความสุขกับผม
อ่ะแพทริเซียพูดนะหนูแพทริเซีย ก็ต้องขอบคุณก็จะคอยดูแลให้ดีและสู้เพื่อกันและกันจะคอย support พี่โน้ตตลอดไป
ขอบคุณมากครับ my darling
อันนี้เรายินดีด้วยนะคะแพทริเซียคู่กับน้องวิเศษนะคะพี่พศ
แสดงความยินดีด้วย นะ
แสดงความยินดีเขาหน่อยสิอวยพรเขาหน่อย
ก็แสดงความยินดีไปแล้วฉันพูดแสดงความยินดีด้วยเธอไม่ได้ยินเหรอพี่ก้อง
ไม่ได้ยินเลย
โอ้นอกจากตาไม่ดีแล้วหูยังตึงอีก ตัวตึงนะ ตัวตึงปิยะ
วันนี้เสื้อสวยไหมคะยืมเสื้อพี่พชร์อานนท์ใส่ค่ะตัวนี้สีเขียว
ไม่ต้องบอกเขาก็ไม่อยากรู
อาจจะได้รู้ของพี่พชร์ไงว่าพี่พชร์เป็นคนมีน้ำใจ
้ ไม่มีฉันไม่รู้เห็นเธอแต่งตัวไม่สวยมาฉันก็เลยให้ใส่ไป ฉันก็เลยถอดได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก้องลา1 วันเพราะว่าพรุ่งนี้เช้า 10 โมงมีทำบุญหม่อมน้อยครบรอบ100 วัน
ก็เราจัดรายการมาครบ6 เดือนแล้วอะ
โอ้
เธอลาไปประมาณ80 กว่าวันแล้วนะ
ไม่ถึง กี่วัน
6 เดือนนี่6
เมาตั้งแต่ทำผมมาใหม่เนี่ยเมาเก่งจริง
เดือนกี่วันนะ 6 3 38 120 วันเธอลาไป80 วันมาทำงานแค่100 วันอะ
วันพรุ่งนี้ก้องลาผัดไทยจะมาแทนกับพี่พชร์อานนท์นะคะก็จะไปงานหม่อมน้อยแต่ตอนเย็นพจน์จะตามไปเจอกัน ที่ปากน้ำปราณบุรีนะคะเป็นงาน
ครบรอบ 100 วันหม่อมน้อยที่จากเราไป
หม่อมน้อย ที่คิดถึงค่ะ
ใช
นะคะก็พรุ่งนี้ก็จะมีงานนะคะศิลปินก็มีนกสินใจพี่นกสินใจพี่โก้มิสเตอร์แซ็กแมนปุ้ยดวงพรฮัจจิรวิทย์ยุ้ยนพอาภา
่
มาร้องเพลงกันเขาบอกพี่จัดที่ปากน้ำปราณนะคะในงานพี่พชร์ขา
ขา
มีอาหารการกินมีถนนคนเดินมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยบ่าย 2ก็เริ่มขายบูธใช่ไหมพี่พชร์
ใช่เปิดบูธขายอาหารและสินค้าของชุมชนปากน้ำปราณนะครับการแสดงดนตรีริมชายหาดพร้อมศิลปินรับเชิญ
ดนตรีเริ่มกี่โมง กี่โมง
4:45 แล้วก็ 5:30 ก็ร่วมฟัง Special Talk จากนักแสดงนำเรื่องอันดากับฟ้าใสและลูกศิษย์หัวข้อความทรงจำที่ยังคิดถึงหม่อมน้อยเสมอ
อันนี้อันดาฟ้าใสเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ยังไม่เคยมีใครดูนะครับเป็นเวอร์ชันของหม่อมน้อย ค่ะ
Director's Cut หม่อมน้อยนั่งตัดคนเดียวตัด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 ไม่ให้ใครดูพอหม่อมน้อยจากไปค่อยเอามาให้เขาดู
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง แล้วก็ 2 ทุ่มอะไรคะ
2 ทุ่มก็ได้ดูนะร่วมฟัง Special Talk จากนักแสดงนำเรื่องแผลเก่า
สองทุ่ม 20แผลเก่า
มีแผลเก่าก็มีน้องใหม่ดาวิกากับน้องนิวชยพล นะแล้วก็ลูกศิษย์
ใช่เหรอคะ ใช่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 
เดอะสตาร์ทั้งหลายแหล่ก็ลูกศิษย์หม่อมน้อยหมดเลย
ใช่ก็ไปกันนะคะ
แล้วก็ 20.20 ก็จัดฉายภาพยนตร์เรื่องแผลเก่า
ค่ะนักแสดงก็เยอะมากมายเลยค่ะไปดูกันอนันดาเอฟริงแฮมนิวชัยพล
แล้วอ๋อ18ฉายอนันดาก่อน
ค่ะ
แล้วก็20
เป็นนิวชัยพลกับน้องใหม่วันนี้รายการนี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับท่านนายกนะคะเทศบาลเมือง ตำบลปากน้ำปานคุณพีรศักดิ์จีวันจนโรโคดม ก็มันพิมพ์คนละชั้นโทษทีค่ะท่านขาเอาใหม่ <laughs> นายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำปราณนะคะคุณพีรศักดิ์
ฉันเป็นเจ้าของชื่อฉันโกรธนะ
จีวันจนโรดมนะคะและชาวปากน้ำปราณทุกคนเลยนะคะพี่พศปีใหม่ไปไหนปีใหม่เขาดาวไปไหน
อย่าเพิ่งฟรี
ฟรีงานเราฟรีนะคะฟรี
<coughs> ฟรีตลอดงานนะอย่าลืมมาเสือไปด้วยไปนอนดูหนังกลางแปลงกันแล้วก็ปีใหม่ก็ ไปนู่นเลยเซ็นทรัลเวิลด์ไปเขาดาวกันนะครับที่ไทม์สแควร์ออฟเอเชีย
เขาดาว
นะครับ
มีน้องเลนมาเรนที่แบบหุ่นเลิศๆโชว์ฉากอาบน้ำเลิศๆมาโชว์
ใช
เลน่มาแล้วก็มีศิลปินใครบ้างพี่พศ
มีก็มีนี่เลยโบกี้ไลออน
โบกี้
โบกี้ไลออนก็เนี่ยพี่กระเทยของเขาไงพี่กระเทยอะไรอ่ะ
วี วีไวโอเลต
แล้วก็เวียเวียเรดวอเทียแล้วก็โอ๊ตปราโมทโจยี่บอยโฟอีฟพีพีกิตบิวกินทีแมนดราและนนทนนท์
เยอะมากเลยศิลปินใช่ไหม
นนทนนท์นะไม่ใช่นนทนันนนทนันนั่นฉายหนังจีนอันนี้นนทนนท์
นนทนนท์นะคะเขาบอกเวทีใหญ่พุเนี่ยอลังการมาก15 นาทีเลยนะคะพี่ขาบอกว่ามาตรการเขาดาวนี่เรียกว่าสุดเด่นมากๆเลย
จุดพลุกันนะ15 นาทีอ่ะ
ปุ้ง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 ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนค่ะ15 นาที <laughs> ไปเลยใครที่หลับอากงอาม่าตื่นตกใจ
15 นาที อ่ะเบรกดีกว่า
ไปดูเลย
ไปดูกันสามเบ็ดนี้
เบรก2เจออะไรคะ
เบรกสองนี่ไปวัดหน้ากลางนะครับววชิวิหาร
วรวิหารวรวิหาร
มันเขียนอะไรของมันอ่ะวัดหน้ากลางวรวิหารน้องเจิ้นจะพาไป
วรวิหาร เบรก3พี่พศหนูเอานี่มาให้เลย อร่อยมากพรกมลนะคะเป็นทองม้วนสด
ทองม้วนสดแล้วก็ทองม้วนแห้ง
อร่อยมากนี่อยู่ข้างหน้าเราเดี๋ยวไปรอดูเลยทำสดๆในห้องส่งอร่อยยังไงเดี๋ยวรอชมกัน
เดี๋ยวฉันไปขี่ควายเรเดียแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะครับเบรกสอง
ค่ะ ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีครับ คุณผู้ชมชาวก้องซดพชร์มูทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับ มาพบกับวัดที่บอกเลยนะฮะว่ามีความสำคัญในสมัยพระเจ้าตากสินแล้วก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านแถวนี้นับถือกันมากเลยนะฮะและใครที่อยากจะขอพรนะครับให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือสุขภาพที่ดีนะครับต้องมาที่นี่เลยนะครับ ซึ่งภายในวัดจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยครับ วัดหน้ากลางวรวิหารเมื่อครั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานี วัดนี้อยู่ในเขตพระราชฐาน เนื่องจากในสมัยนั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงได้โปรดให้ขุดคลองที่เรียกชื่อว่าคลองมอน เพราะเป็นบ้านของชาวมอญเรียงรายเป็นแนวริมคลอง เพราะฉะนั้นกรุงธนบุรีเสมือนเมืองอกแตก และเชื่อว่าพอเกิดศึกสงคราม สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงใช้ประกอบพิธีปลุกเสกเครื่องรางของขลังในวัดนี้ และยังมีเรื่องเล่ากันว่าพระภิกษุรูปหนึ่งได้นิมิตว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอยากมาประทับที่วัดนาคกลางวรวิหารแห่งนี้โดยในนิมิตให้ไปอัญเชิญพระบรมรูปของพระองค์ดังนั้นพระภิกษุและญาติโยมจึงได้ตามหาตามนิมิตและก็ได้พบจริงๆครับคุณผู้ชมเป็นพระบรมรูปปั้นด้วยดินเหนียวจุดที่พบนั้นอยู่ระหว่างวัดเครือวันกับกองทัพเรือจึงได้มีการอัญเชิญมาประดิษฐานในวัดนาคกลางโดยสร้างศาลขึ้นแต่ปัจจุบันไม่มีศาลแล้วเหลือแต่พระบรมรูปที่ทางวัดได้ซ่อมแซมบูรณะเก็บไว้เป็นอย่างดีซึ่งเราก็จะเห็นพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชประดิษฐานอยู่ตามจุดต่างๆของวัดนั่นเองครับ และเมื่อเราเดินต่อจากอุโบสถเราก็จะพบกับศาลาสุขธรรมภาวนาหรือศาลพระเจ้าตากซึ่งตั้งอยู่ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปนิมิตหรือหลวงพ่อทองและพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในพระอริยาบถต่างๆจำนวนถึง9พระองค์ครึ่ง คุณผู้ชมครับและอีกหนึ่งความปังของที่นี่นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะขอในเรื่องของเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานครับอำนาจบารมีจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ขอพรแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับด้านหลังผมครับก็คือหลวงพ่อเงินล้านเป็นไงฮะแค่ได้ยินชื่อคุณผู้ชมยกมือขึ้นมาขอพรเลยครับขอเงินล้านครับเดี๋ยวเราไปขอเงินล้านกับหลวงพ่อกันครับ สัมปจิตชามินาสังสิโนพระมาจะมหาเทวสัพเพยคาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภาวันตุเม มหาปุญโยมหาลาโภภวันตุ คุณผู้ชมครับด้านหลังผมครับคือพระพุทธรูปนะครับศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือกันมากนั่นก็คือหลวงพ่อโคนสมอมหาราบซึ่งประดิษฐานที่มณฑปจตุรมุขเป็นพระพุทธรูปปางหนึ่งที่มีความเก่าแก่ซึ่งเรียกว่าปางฉันสมอหรือปางถือผลสมอมีพระพุทธลักษณะเป็นปางมารวิชัยหรือนั่งขัดสมาธิเพชรพระหัตถ์ซ้ายหงายขวาบนพระเพลาทรงผลสมอพระหัตถ์ขวาคว่ำลงที่พระชานุซึ่งหล่อด้วยโลหะแต่เดิมประดิษฐานอยู่ทางภาคเหนือได้ถูกอัญเชิญเคลื่อนย้ายเข้าสู่กรุงรัตนโกสินทร์และมาประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดหน้ากลางวรวิหารจนถึงทุกวันนี้ครับโดยหลวงพ่อโคนสมอมหาราบนั้นมีชื่อในเรื่องพระที่มีพุทธคุณโดดเด่นด้านการรักษาโรคภัยไข้เจ็บจึงมีคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บมากราบไหว้ขอพรให้หายจากอาการที่เป็นอยู่ส่วนคนปกติก็ขอพรไม่ให้เจ็บป่วยได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมฮะและนี่ก็คือบรรยากาศของวัดหน้ากลางครับสำหรับท่านใดที่อยากจะขอในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับให้หายจากไปนะครับหรือสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็สามารถมาขอได้หรือมาขอเงินที่หลวงพ่อมหาเศรษฐีที่อยู่บริเวณด้านในก็ได้เช่นเดียวกันหรือว่าท่านใดที่ตอนนี้นะครับอยากมีอำนาจบารมีนะครับมีการแข่งขันกันเกิดขึ้นอยากจะเป็นผู้ชนะก็สามารถขอพรที่องค์พระเจ้าตากสินด้านในได้เช่นเดียวกันครับยังไงตอนนี้ขออนุญาตกลับไปที่สตูดิโอครับ
ก้องซด
พชร์มู
อ่ะพี่พศ
วันนี้นะครับเรามีของหวานที่ทุกคนเคยทานมาแล้วนะเพราะว่าเป็นทองม้วน
เนี่ย
ทองม้วนที่แบบว่ามีหลายอย่างมากเนี่ยเป็นแบบว่าคือ
มีแห้งและมีสด
เมื่อก่อนสดยังไม่มีสมัยพี่เด็กๆตอนนี้สดมาแล้วนะครับ
โอ
ทำแล้วเนี่ยแบบว่า
้นี่ทำละ
มาโชว์กันในครอบครัวแล้วก็ขอต้อนรับผู้ชมผู้ชิมจากทางบ้าน
ค่ะน้องน้ำกับน้องวาวาแล้วก็นี่ค่ะข้างๆก็คือพี่พรค่ะ
มาร่วมชิม พี่
สวัสดี
เจ้าของร้านนะ
พร
ค่ะ
คะพรกมลทองม้วนสดเปิดมากว่า30
ทองม้วน
ปีค่ะพี่พศค่ะ
นะครับก็เป็นยังไงมายังไงครับขนมทองม้วนสดเนี่ย
ทองม้วนสด
ทองม้วนสดนี่ก็
ตอนแรกทำทองม้วนอย่างนี้ก่อน
ใช่ค่ะทำกรอบก่อนแล้วก็ทำส่งออกด้วยนะคะ อันนี้พอดีมันมียุคฟองสบู่แตก หนูก็
ด้วยพ.ศ. 40เลยเหรอ
ใช่ใช่หนูก็ทำงานบริษัทอยู่พอออกมาแล้วก็มาทำทองม้วน
ทองม้วนขาย
ใช่ค่ะ
นี่มะพร้าวพี่เยอะมากมะพร้าวนี่เป็นมะพร้าวอะไรครับพี่
มะพร้าวจากบ้านแพ้วค่ะ
โอ้เป็นมะพร้าวจากบ้านแพ้วเลยเหรอคะ
เดี๋ยวจะเพิ่งเสร็จถามทีละอย่างเขาจะถาม
ค่ะ
ได้
ประวัติก่อน
ประ
อ่า
อยู่ๆมะพร้าวมาจากไหนเนี่ยอ่านสคริปต์บ้างไหมเนี่ย
วั <laughs> ติ ต่อ
ต่อเลยฮะคุณพี่
ค่ะอันนี้พอทำทองม้วนสด พอทำทองม้วนกรอบเนี่ยได้สักระยะหนึ่งก็ไม่ประสบความสำเร็จคืออยากจะต่อยอดเป็นทองม้วนสดนะคะ หนูก็เลย
มองกล้องคุณพี่
คิดสูตรทองม้วนขึ้นมา ก็คือคิดเองทำเองผสมแป้งเองหมด ให้ฉีกจากทองม้วนที่อื่นหมดเลยนะคะและสีที่ใช้นี่ก็จะเป็นสีผลไม้ทั้งหมดเลยค่ะ
จะมีหลายสีมากนะครับ อย่างนี้อย่างมีสีแดงนี่เป็นอะไรสีแดง
สีแดงนี่สตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่สีเหลือง
แล้วก็ ฟักทองค่ะ
ฟักทองสีดำ
สีดำ charcoal ค่ะ
สีเขียว
ใบเตย
สีน้ำเงิน
น้ำเงินอัญชันค่ะ
นะครับ ก็เป็นทานได้ เพราะว่ามันเป็น
สี
สี
สีธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ธรรมชาตินะครับแล้ว
อันนี้ ให้ผู้ชมชิมนะคะ
ที่สำคัญนี่ก็อันนี้คนยังไม่ค่อยเห็น
charcoal
อะไรคะ
นี่
charcoal
ทองม้วน charcoal
ทอง charcoal
ทองม้วน charcoal นะเป็น charcoal ที่สั่งมาจากประเทศญี่ปุ่น กิโลละเท่าไหร่นะ
เป็นพัน
1,000 กว่าบาทค่ะ
1,000 บาทแต่เรามาขายถุงนี้เท่าไหร่เนี่ยถุงนี้
40ค่ะ
40
ว้ายตาย
ค่
บาท
แล้วถูกไหมเอาก่อนอื่นขึ้นปะ
ะ
QR code เลยเบอร์โทรศัพท์ก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
ส่งไหมมีจัดส่งไหมครับ
มีจัดส่งค่ะ follow ได้ที่ Facebook พรกมลทองม้วนนะคะ แล้วก็ไลน์ก็ได้เบอร์โทรได้เลยค่ะ สั่งได้เลยค่ะ
เบอร์อะไรคะ เบอร์อะไรคะตอนนี้
0632428653 ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยเท่าไหร่นะครับ อย่างเงี้ยกระป๋อง
อันนี้ 100 ค่ะ กระป๋องละ 100บาท
100 บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับ
อ่ะ
ของเราไม่หวานมากนะคะ
อันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ 40 50 ค่ะ แล้วแต่สถานที่นะคะ
ใช่แล้วแต่ที่ส่งว่าจะส่งไปไหนใครอยากสั่งไปทานเล่นกับ
เออ
ครอบครัวก็สั่งมาได้เลยที่เบอร์โชว์อยู่ข้างหน้าจอนะครับรับ
เออ ค่ะ
ค่ะ
ประกันความอร่อยมันคือมันไม่หวานมากแต่มันก็กรอบหอมมันหอมมะพร้าว
พี่แล้วมะพร้าวทำไมมะพร้าวพี่ทำไมดูแล้วเหมือนมะพร้าวสดมากเลยพี่พร
มะพร้าวสดค่ะ ของเราต้องทำสดๆเลยนะคะ
เป็นมะพร้าวจากไหนคะ
บ้านแพ้วค่ะ
มะพร้าวนะคะ
ค่ะ บ้านแพ้วค่ะ
รสชาติพี่อันนี้เดี๋ยวถามผู้ชิมนะคะคุณหวาครับเป็นไงคะรสชาติเป็นไงบ้างคะ
อืม
รสชาติค่ะ
อร่อยค่ะหวานมันหอมมากมะพร้าวดี
อร่อยจนต้อง
ต้องกราบเลยค่ะ
ค่ะ
คุณน้ำนะคะคุณน้ำ
ขอบคุณค่ะ
แป้งมันเหนียวนุ่มอะไรขนาดนี้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่หวานมาก
ความจริงใช่ไหมคะ
เนี่ยครับ
ความจริง
หวานหวานไหมคะ
หวานมากหอมอร่อย
หวานอร่อยไหมคะ
คือมันไม่หวานมากมันกำลัง
จะบอกว่ามันไม่หวานมาก
ไม่หวานมาก
พอดี
ใช่
กำลังพอดี
นอกจากแย่งกันคุยทีละคน
เอาค่ะค่ะ
มาเป็นคู่ไงแม่
หวานจนต้องอะไรคะ อร่อยจนต้องอะไรคะ
กราบเลยครับ
กราบเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปต่อพี่
แล้วงานสมรสจะมีขึ้นเมื่อไหร่ล่ะครับ
ไม่ใช่
เร็วๆนี้ค่ะ
มาต่อกันเลยค่ะพี่พศขาพี่พศลองชิมไหมยัง
ชิมแล้ว
พี่พศลองชิมดูนิดหน่อยต้องทำให้กินนี่ฝีมือน้องเองนะ พี่พรผมพูดต่อพี่พรโปรโมชั่นวันนี้มีอะไรบ้างไหม
โปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้ก็ถ้าสั่ง
ยังไม่อยากตาย
ฝีมือกล้องกินได้ ต่อพูดเลยพี่
โปรโมชั่นนะคะ ตัวนี้นะคะ ขายอยู่ 3 กระปุกนะคะ 120 ค่ะ จากกระปุกละ 50 แล้วตัวนี้ก็ ส่งเลยค่ะ100ค่ะ100เดียว 120 ไม่ขายค่ะ ขาย100เดียวค่ะ
โทรในรายการก้องซดพชร์มูตอนนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะสั่งได้เลยค่ะ
นี่ค่ะ แล้วก็ทำสดๆอย่างนี้เลยนะพี่พศขา บอกว่ากล่องปกติสดตอนเท่าไหร่คะสดกี่บาทคะพี่
ขา
สด50 บาทค่ะ
ฮะกล่องนี้50 บาท
ค่ะ
ตาย
ถูกหรือแพงคะ
ถูกมาก
แล้วทองม้วนแห้งเนี่ยเขาเรียกทองม้วนกรอบ
โอ้
เป็นยังไงบ้างทองม้วนกรอบ
ฟังเสียงสิครับ
คุณน้ำ
และกรอบจริงๆ
ฮะ กรอบจริงอ้าวก็เขาทำให้กรอบอีนี่
รสชาติเป็นไงบ้างคะคุณรสชาติ
อร่อยอ่ะ คือมันหวานมันแล้วกรอบมาก
อืม
กินเนี่ยเพลินๆหมดกระบอกแล้วค่ะ
อ่า
ใช่อร่อยแน่นอนเพราะไม่งั้น ถ้าก็ดูจากหุ่นเขาก็รู้ว่ามันอร่อย เพราะส่วนใหญ่คนอ้วนเนี่ยจะทานอะไรแล้วมันจะแบบอร่อยมันก็เลย
มัน รสชาติดีไงใช่ไหมพี่พรขายแล้วพี่พรขายไหมเนี่ยตอนนี้ขายประจำที่ไหนพี่พร
ใช่
ตอนนี้ออกตามอีเวนต์ก็ตอนนี้ช่วงนี้ปีใหม่หยุดก็ขายเฉพาะออนไลน์นะคะ
อืม
ก็จะมีเริ่มตั้งแต่สตาร์ทตั้งแต่เดือน
เดือนหน้า
มกราค่ะมกราไปเรื่อยๆเลยค่ะแล้วก็ออกรายการคุณก้องด้วย
อืม ลิ้นติดโปร
รายการลิ้นติดโปร
นี่ติดโปรด้วยค่ะใช่ค่ะ
ลิ้นติดโปรคนจัดเขาร้อนเงินจัดเดือนละ3 รอบ
ไม่ใช่ เดือนเป็นเดือน
อ๋อเหรอ
เมาเรา
ค่ะ
บอกก่อนเลยว่าของเขาเนี่ยนะคะทำสดสมัยนี้ทุกวันเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะต้องทำใหม่ๆเลยค่ะไม่มีการ
ทีนี้ถ้าเกิดต้องแช่ตู้เย็นแช่ไงพี่แช่ต้องเด็ดแช่ตู้เย็น
แค่ ก็เข้าไปที่ช่องธรรมดานะคะอยู่ได้2 วันแล้วออกมาเวฟ
ถามไปได้คำถามอะไรแช่ตู้เย็นทำยังไง
ไม่ใช่เอามากินยังไง
เข้าเวฟค่ะเข้าเวฟอ่อนๆเวฟอ่อนๆค่ะ
วะ เว เรียกมันอ่อนเลยโทรได้เลยนะคะที่หมายเลขที่เขาโทรหมายเลขอะไรคะ
พิธีกร
063-242-8653 ค่ะแล้วก็ Facebook พรกมลทองม้วนนะคะเบอร์โทรก็ไลน์เดียวกันเนี่ยค่ะ
ไลน์
วันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เหลือนาทีเดียว
อ๋อเหลืออีกนาทีเดียวไม่เป็นไรเราก็พูดไว้ก่อนว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามรายการเรานะก้องซดพชร์มูเพราะเราจะมีวิธีสอนการเอาอาหารเข้าตู้เย็นโดยพี่ก้อง ก้องปิยะ ว่าเขาจะทำยังไงให้เอาอาหารไปแช่ตู้เย็น
ติดต่อวันนี้โปรโมชั่นนะคะราคาพิเศษมากเอาไปทีเร็วพี่กล่องเท่าไหร่นะพี่
อันนี้นะคะ3 กล่อง120อันนี้ก็กล่องเดียว100 เดียวค่ะ ตักจากกล่องละ 120 สั่งเลยค่ะสั่งได้เลยค่ะ
แล้วเกิดสดๆที่ต้องสั่งไปเลยใช่ไหมคะ สั่งได้เลยตอนนี้ที่หมายเลข
ช่ วงปีใหม่นะคะ
ค่ะ
หมายเลขนะคะ 063-242-8653 ค่ะ
อร่อยไม่อร่อยก็ดูเจ้าของเสร็จใส่เพชรแสบตามาก
จ้ะ
เฟซบุ๊กอะไรครับเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กพรกมลทองม้วนค่ะ
มาเลยค่ะกินกันเลยค่ะ
นะอย่าลืมอุดหนุนกันนะครับ
ค่ะ
จ้ะ
ก็ของอร่อยๆเราก็จะมีมาแนะนำกันในรายการก้องซดพชร์มูจันทร์ถึงศุกร์ทุกวันเวลาบ่ายโมงเวลาเที่ยงครึ่งถึง
เที่ยงครึ่ง
ถึงบ่ายโมงตรง
บ่ายโมงตรงนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วเพราะว่า <coughs> เราก็ลาไปก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้แต่วันนี้เราลาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs>